วันนี้การ์ตูนทำอะไรคะ
มาทำน้ำส้มค่ะ
ไหนส้มเต็มเลย น้ำส้มคั้น คั้นได้ไหมเนี่ยลูก โอ้ เก่งเก่งเก่ง
อืม
จุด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 
มาไว้ตรงไหน
อุ้ยนี่แม่ช่วย นี่ต้องบีบใส่ นี่
ถ้ามันหยดหยดเหรอ
หนูจับไว้เดี๋ยวแม่ช่วยนะคะ
แต่หนูอยากทำ
หนูอยากทำใช่ไหม
เรา
อันนี้คือส้มที่ ปอกไว้ หั่นครึ่งไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วการ์ตูนก็จะมาใส่
นี่ค่ะ ถ้าเราปอกแล้วเราจะเป็นแบบนี้
นี่ จะใส่อย่างนี้ อ่ะ แม่เอา
เรา
ถ้วยให้
ถ้าเราต้องบีบน้ำส้มให้มันหยดหยด
<laughs> หยดหยด อ่ะ หนูจะทำแล้วลูก
ถึงจะหมดค่ะ
อ่ะ บีบสิลูก จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย เอ้ย เก่งมากอ่ะ
หมดแล้วค่ะ มันก็ต้องเป็นแบนๆแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นเบนๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบนี้
แล้วอีก ครึ่งหนึ่งแม่ช่วย หนูบีบนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่
แม่บีบให้เขาดูก่อน
หนูถือสิคะ แล้วก็ช่วยหนูบีบ นี่ น้ำก็จะไหล เรากินน้ำส้มสดๆ 100% กัน
ก็เรื่อยๆค่ะ
มันก็จะแบนแต่
แทนที่จะ ตัดแบบ
หนูใส่นะคะ
นี้ เราจะได้เป็นน้ำส้มแบบนี้
หนูใส่ โอ้ เป็นลูกกระตาหนูเลยอ่ะ
เห็นไหม นั่นก็คือน้ำส้ม
เดี๋ยวบรรจุขวดแล้วจะเอามาให้ดูเนาะ ซื้อเขากินเราก็ไม่รู้จะ 100% หรือเปล่าเนาะ นี่ แม่ใส่ขวดให้ก่อน
อร่อยเนาะ เดี๋ยวขอชิมก่อน
นี่ โอ้ย เดี๋ยวก่อนสิ <laughs> แล้วก็ใส่ขวดอย่างนี้
ถ้ามันยังไม่พอเราก็มา
นี่
เป็น
จะใส่อีก ใส่ให้เต็ม อ่ะ บีบไปเรื่อยๆ
ขอล้างมือหน่อยนะคะ ล้างมือเวลาเราใส่แล้วเราก็ต้องล้างมือนะคะ
<laughs> ล้างอีกรอบหนึ่ง แล้วทีนี้ก็
มาใส่กันเถอะ
ใส่อีกลูกหนึ่ง
โอ้เบนแหละ จะใส่อีกเนาะ แล้วก็
บีบน้ำส้ม
บีบน้ำส้มให้ ทำแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึงนะคะ